ใหม่ ปุ้มปุ้ย หอยลายซอสเผ็ดเกาหลี อร่อยเผ็ดต้องลอง
เฮ้ย เฮ้ย กัน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ไปตกใจหมดอะไร
ไอ้กัน มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย ถามอะไรก็ไม่ตอบ หรือว่า
เฮ้ย ไม่มีอะไร เมื่อคืนกูกลับห้องไปใช่ป่ะแล้วไอ้โยโยธาก็กลับมาแล้วแล้วแล้วเราก็อาบน้ำกันเอ้ย เราแยกกันอาบน้ำแล้วกูก็หลับไปก่อนใช่ไหมระหว่างกูกับโยธาไม่ได้มีอะไรเป็นพิรุธเลยครับ
โอ้ โห แบบนี้ ชัดเลยกล้อง
เครื่องจับความเท็จไม่ต้อง เพราะเท็จอะหลุดออกมาหมดแล้ว
กูไม่เนียนเลยเหรอวะ
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น มึงเล่ามาให้หมด
เล่ามาให้หมด
กูกับไอ้ โยธา จะแข่งกันวะ
แข่งอะไร
กูกลัวความมืด ไอโยธากลัวความรักเราก็ใครก้าวผ่านความกลัวได้ก่อนคนนั้นชนะ
มึงไม่เขิน แล้วหูมึงแดงทำไม
มีอะไรมากกว่านั้นใช่ปะ
เปล่า คือ โยธาบอกว่า ถ้า มันก้าวผ่านความกลัวได้ แล้ว
ทำไม
อืม
กูต้องรับผิดชอบความรู้สึกมันด้วย
เฮ้ย พี่โยธามพูดแบบนั้นเลยเหรอ
แล้ว พอมันบอกว่าจะให้รับผิดชอบความรู้สึกมัน หลังจากนั้น พวกมึงทำอะไรกันต่อวะ
ก็ไม่มีอะไรแยกย้ายกันนอน
สาธุถ้ามึงโกหกนะกูขอให้
เฮ้ยไอ้ไป อย่าบ้านกูถือเรื่องแช่ง ขนาดสาบานแม่กูยังไม่ให้เลยอันนี้ซีเรียสละเอียดอ่อน
คราวนี้มึงรอดไปนะ
อืม แล้ว มึงได้รับปากมันปะ ว่ามึงจะรับผิดชอบความรู้สึกของมันนะ
น่าจะ ไม่
ไม่ทันแล้วดิ
เออ
ไม่ทันอะไรวะ
นี่มึงชอบไปโยธาขึ้นมาแล้วจริงๆใช่ป่ะ
คือ กู ไม่
ไม่ชอบ
ไม่แน่ใจว่ะ
ชิบหายแล้ว
ไอ้ไป อย่าไปบอกโยธานะกูขออะ
เออ กูไม่ปากโป้งหรอก แล้วนี่มึงอ่ะเมื่อไหร่จะแน่ใจอ่ะ
เอางี้ กูมีสูตรลัด
มันจะได้ผลเหรอวะ
ไม่ลองก็ไม่รู้ปะ ไปกันเอาไงกูไม่ได้บังคับนะ จะลองไม่ลอง
โอ้แม่งเอ้ย จับมือกูทำไมวะ คนยิ่งหงุดหงิดอยู่
อาร์ม
โอ้โห ซิลทันไหมนายพี่อาร์
โอ้โห แค่ปีสองก็จะตายอยู่แล้วอ่ะ
สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับพี่อาร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับว่าแล้ว
สวัสดีครับนี่ไปไหนกันต่อเนี่ย
โอ้ยไม่ไปแล้วพี่อาร์คแค่เดินไปรถยังจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ถ้างั้นก็แยกย้ายเลยเนาะ นี่เรื่องเรียนถ้ามึงไม่เข้าใจตรงไหนอะถามกูได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้ไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าไป
ไปครับ
อ่ะเดี๋ยวกระเป๋าพี่ช่วยถือให้
ครับครับ ไปนะมึงบาย เฮ้ยเชี่ยเลย
ไปเจอกันนะ
ไปนะครับ
ครับ
ขิงมีขิงด้วย น่าอิจฉาคนมีแฟน อยากมีแฟนเว้ย
แฟนอยู่นี่ครับ มารับแล้วครับ
ดีครับ โอ้ยเมื่อยยังเลยอ่ะหรือว่า
อืม
ไอโป้ไปนะ
เจอกันครับน้องโป้ ไป เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นสูตรวะ ลองสักทีดีไหมวะ
นายฉา อยากมีแฟนอ่ะ
อีกสักรอบก็ได้วะ
อยากมีแฟนอ่ะอยากมีแฟนอ่ะอยากมีแฟนอ่ะ
ไม่น่าใช่น่าจะผิดสูตร
ชอบ พี่เบาๆ
ไอ้กัน
มึงชอบโยธาจริงเหรอ ไอ้กันมึงชอบพี่กูเหรอ
เอ้ยเบาๆ
บ้าปะเนี่ยกัน
บีเกิล
เฮ้ย
มึงชอบกูอะ
โยธา มึงฟังกูก่อน คือมันมันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยมึงกำลังเข้าใจผิดนะเอ้ย หยุดทำไมเนี่ย
มึงชอบกูอะบีเกิล
ปล่อยก่อน ปล่อย คือ มันไม่ใช่แบบนั้นนะเว้ยกูอธิบายให้มึงฟังได้
ไม่ใช่อย่างนั้น แสดงว่ามึงไม่ชอบกูอะ
ก็ ก็ไม่ใช่แบบนั้นนี่แก
ก็แปลว่าชอบ
โอ้ยมึงอย่าเพิ่งคาดคันกูตอนนี้ดิหัวกูช้า ขอกูประมวลผมแบบ คือ ไอ้กล้องอ่ะ มัน คิดว่าเราสองคน
อือฮึ
กิ๊กกิ๊กกันอะ แต่กูปฏิเสธไปแล้วนะเว้ย
แล้วไงต่อ
แล้ว มัน ก็ไม่เชื่อกูอะ กล้องมันก็หาแบบทดสอบบ้าบออะไรมาให้กูทำก็ไม่รู้ทำไปทำมา ผลมันออกมาว่า ชอบ แต่ความชอบความรักมันก็มีหลายแบบนะ ใช่ไหมโยธากูอาจจะชอบมึงแบบ เพื่อนก็ได้
แบบทดสอบว่าไง
โอ้ยไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
ข้อหนึ่ง
เพื่ออยากทำตอนมีสติกว่านี้ปอลิงให้โยธาลองด้วยก็ได้นะ
อืม อยากรู้จริงเหรอ
กูดูล้อเล่นนะ
มึงตอบแค่ใช่กับไม่ใช่ก็พอ ข้อหนึ่ง รู้สึกถูกชะตา
ใช่
ข้อสอง คิดถึงอยู่ตลอดเวลา
ไม่
ข้อสาม แอบมองทุกครั้งที่สบโอกาส
ใช่
เหรอ แอบมอง ทำไมอ่ะ
กูชอบมองหมา มันน่ารักดี
สัตว์ ข้อสี่ รู้สึกอารมณ์ดีพิเศษเมื่ออยู่ใกล้ พิเศษใช่ปะ หมายถึงกูอะ พิเศษปะ อืม ข้อห้า อยากตีสนิทและอยากรับรู้เกี่ยวกับเรื่องของเขา ไอ้แพ้อาหารอะไรนี่ยังพอเข้าใจได้นะแต่ชอบสีอะไรกับชอบกินอะไรนี่ เขาจะอยากรู้ไปทำอะไรวะแล้วกรอกเสร็จแล้วต้องไปส่งใครอะ
ที่กู ใช่
ข้อ ข้อข้อ ข้อหก อยากได้รับความสนใจ โทษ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  เมื่อเช้ารีบออกมาเลยลืมผูกไว้ให้
ใช่
ข้อ ข้อข้อ ข้ออะไรแล้ววะเนี่ย
ข้อเจ็ด
อ๋อข้อเจ็ดเออ อยากดูแลและทำให้อีกฝ่าย มีความสุข
ใช่
ข้อที่แปด รู้สึกไม่พอใจเมื่อเห็นเขาอยู่กับคนอื่น
คิดว่าใช่เหมือนกัน
ข้อที่เก้า หัวใจเต้นแรง เมื่ออยู่ใกล้
ไม่
ใจไม่เต้นตายนะครับโยธา
อืม อืม
ข้อสุดท้าย อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองและเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวเพราะเขา
ข้าม
โคตรส่งนะ
<laughs> มึงคิดถึงคนอื่นตอนตอบใช่ไหมเฮ้ยอย่ามาแอมนะกูรู้
เปล่า
<laughs> มึงตอบมั่วใช่ไหม อย่า โอ้โห รู้ทันหรอกนะโอ้โห
ตอนกูตอบเลย กูนึกถึงมึง
เธอเธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รักเป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาแล้วทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักมันคืออะไร
เชี่ยกงเฮ้ย แบบทดสอบเชี่ยอะไรเนี่ย
แสดงว่าก็จำสิ่งที่พูดตอนเมาไม่ได้สิ ก็มึงบอกว่า มึงอยากได้กำไลสายรหัสเทวดาของกู